Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Aruni นะครับ ซึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมการอ่านชื่อตัวละครนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าเอออ่านง่ายจังก็ไม่แปลกใจครับ เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยคือตัวละครไทยนะครับ ตัวละครคนไทยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของ Aruni นะครับ อย่าง Aruni อาภาตะวันรุ่งนะครับ ก็ เออเป็นตัวละครไทยตัวแรกตัวเดียวนะครับ ก็ในเกมนี้ที่มันโผล่มานะครับ แล้วก็อย่างคือ เสียดายคืออย่างเดียวคือไม่มี voice line ภาษาไทยนะครับ อันนี้เสียดายที่หายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูนะว่าตัวละคร Aruni เนี่ยมีปืนหรือว่า gadget อะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยอาที่ส่วนของตัวละคร Aruni เนี่ยจะมีชื่อ gadget ว่าซูยาเกตนะครับ หรือถ้าอ่านแบบไทยๆก็เป็นสุริยเกตก็ได้เลยนะครับ อ่านแบบง่ายๆนะ ก็จะเป็นเลเซอร์ที่ไว้ไว้ใช้กันพวก ตัวละครหรือว่าการพวกสิ่งที่ไว้ขว้างมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะว่ามันใช้งานยังไง จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะ ก็ อาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบว่ามากมาย เพราะว่ามัน มีหลายมุมนะครับ ก็เดี๋ยวไปให้ดูแล้วกันว่ามันใช้ยังไง แล้วก็อีกอย่างคือไอ้แขน Aruni เนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันในส่วนของเอ่อการใช้ gadget นะครับว่าเป็นไงมาปานะ เพิ่ง อ้าวชิดติดแล้ววะ อ๋อติดกู
ไม่ติดแล้ว
ติดกู กูยืนใกล้ไป อ้าวคุณ อยู่ไหนอะลอง
คุณหามุมไหม
ลองลองเอาอะไรบางอย่างอะโดดใส่แม่งก็ได้ ฮะเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันไม่พังให้วะ
เราอันนี้ติด
มีแฟลชไหมลองลองลอง
ก็ก็เสียนะ
ลองแฟลชลองแฟลชมาดิ เดี๋ยวมึงมึง อ่ะลองเฟื่องแฟลชเข้าไป อืม
อืม
เอาตอนนี้ผมถามแบบนึงคุณมีเลือดเท่าไหร่
ร้อยสิบ
ร้อยสิบใช่ไหม อย่าเพิ่งนะ เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยวิ่งวิ่งเข้าไปเลย เหลือประมาณเท่าไหร่
แปดสิบแปดสิบ
เอ่อโดนไปเท่าไหร่วะประมาณสี่สิบป่ะหรือเจ็ดสิบเอ้ยหรือห้าสิบ มีร้อยสิบใช่ไหมสามสิบลดลงไปมั้งเพราะว่าตอนแรกอะมันแรงมากนะ
สามสิบ เออ เขาน่าจะโดนเนิร์ฟอะ
อืม นี่ไงเนี่ยคุณน็อปเนี่ย
เนี่ยล่ะ
เออนี่นี่นี่ผมอยู่นี่
เนี่ยล่ะเบียร์
เออคุณยิงก็ได้นะคุณลองยิงดิยิงยิงอันเนี้ยเนี่ยอันอันเนี้ยลองยิงดิ เออ เออแม่งยิงได้ทั้งคู่อ่ะยิงได้ทั้ง
อืมโดนสามสิบ
ยิงได้ทั้งสองฝ่ายอ่ะแต่กูไม่มี gadget ของตัวเองเลย <laughs> คุณคุณลองแบบไม่ไม่
ถ้าเอาโดดใส่ไปเลย
หายไปเลย
<laughs> หายไปเลย
เออหายไปเลยประมาณนี้แหละอ่ามาในถึงส่วนของการใช้ gadget Aruni เนี่ย Aruni เนี่ยมันใช้ gadget ไม่ยากเลยนะก็แค่เดินเข้าไปตรงใกล้ประตูนะ อ่าก็แค่กด deploy gadget อืม นี่นะครับ สุริยะเกตก็จะเปิดการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆหรือว่าตัวเราเนี่ย มันจะเกิดการปิดสุริยะเกตเพื่อให้เพื่อนเราแล้วก็เราเข้าไปได้นะครับ ก็ ดีเหมือนกัน เพราะว่า มันจะง่ายต่อการที่ movement นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือไอการที่ปิดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นดาบสองคมของ Aruni นะครับ ก็ถ้าเวลาเราเป็น attacker ใช่ป่ะ เราสามารถใช้สุริยะเกตเนี่ยดู defender นะครับว่ามันมี defender อยู่ใกล้ๆสุริยะเกตไหมก็รอยิงได้เพราะว่าถ้า defender อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะปิดเลยนะครับนี่ แล้วเราก็รอยิงได้เลย อืม เราสามารถเอาไปติดตรงไหนได้บ้างก็มีประตูนะครับอย่างแรก นี่ hatch นะครับ นี่ hatch ล่าง ไม่รู้ติดทำไมเหมือนกันนะครับ hatch บนอันนี้ แล้วก็อีกอันคือจะเป็น hatch จากการข้างล่างนะครับ วางวางจากล่างแหละ เอาติดไม่ได้มันติดไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งผมจำได้อยู่ นี่นะครับ วางได้เลยนะ อืม ก็มีประมาณนี้นะสำหรับการติดประตูแล้วก็ hatch นะครับ แล้วก็อย่างคืออ่าคุณเห็นมือของ Aruni ไหม เนี่ยมันเป็นเหล็กใช่ป่ะ มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ ก็ มือ Aruni เนี่ยไว้สามารถเอ่อ melee ศัตรูได้ ก็ melee ทีเดียวตามกันดีกว่า ก็ ปกติเนี่ยเวลาเรา melee พวก barricade เนี่ยมันจะแตกแป๊บๆใช่ไหมมันจะแบบเพ้งเพ้งแต่ถ้าเป็นอ่า Aruni ต่อยเนี่ยมันจะต่อยไปเลยนะครับ ต่อยทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อยพื้นเนี่ยต่อยเป็นรูสี่เหลี่ยมเลยนะครับ อืมต่อย hatch ก็พังเลย นี่นะครับ ต่อยอะไรก็ได้นะ ต่อยพื้น ต่อยผนัง ต่อย hatch ก็ได้ มันจะเป็นรูที่กว้างมากๆเลยนะครับ รูของ Aruni ในการต่อยเนี่ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมขนาดย่อมเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกัน ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับอ่า gadget ของ Aruni นะครับ ก็อ้อผมลืมบอกนะครับ ไอ้ gadget Aruni เนี่ย เพื่อนอย่าไปปาอะไรซีซัวนะครับ มันโดนพังได้นะ เพราะว่ามันนับเป็น projectile ของเพื่อนเหมือนกันนะครับ ก็ลบสิบแต้ม ถ้าคุณหมั่นไส้ใครก็ปาใส่ได้เลยนะครับ อืม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้สุริยเกต แล้วก็การใช้หมัดของ Aruni นะครับ หมัด Aruni เนี่ยต่อย ผมไม่แน่ใจว่าต่อยโล่แล้วโล่เปิดได้เลยไหมโล่มอนตี้ตอนมันกลางนะก็แบบปึ๊บแล้วมันจะปล่อยเปิดได้เลยไหมนะ ก็จะไม่ทำกันอ่าก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนะก็มีประมาณนี้แหละสำหรับการใช้ gadget กับหมัดนะครับ ก็
Down to fifteen seconds.
ไปส่วนของปืนกันเลยดีกว่าอ่าในส่วนของปืนเนี่ย Aruni เนี่ยจะมีปืนกระบอกเดียวนะครับ ที่เป็นปืนกลก็เป็น พี สิบ โรนินะปืนที่อ่า ให้มันทำเหี้ยอะไรไม่รู้นะปืนนี้ปืนมีสิบหกนัดนะครับยิง ไม่แรงด้วยยิงยิงกระสุนน้อยแล้วก็ damage น้อยด้วยนะครับยี่สิบหกนัดแต่ว่าปืนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมมันมันเป็นอาถรรพ์ของปืนนี้หรือเปล่าคือยิงแล้วมัน เข้าหัวง่ายโคตรๆเลยนะปืนนี้มันรู้สึกมันยิงเข้าหัวง่ายมากนะปืนนี้ก็มันไม่มีปืนอื่นใช้แล้วยกเว้นแต่อีกกระบอกหนึ่งก็จะเป็น เอ อาร์ นะครับก็ปืนนี้เป็นปืนแรกสำหรับการใช้ปืนกลนะครับก็ไปลองกันได้
One op four remaining.
อ่าต่อไปจะเป็นเป็นเอ่อ เอ็ม เค สิบสี่ อี บี อาร์ นะปืนเดียวกันกับของไอ้ด็อกคบินะเป็นปืน เอ อาร์ ที่ไว้ใช้เคาะนะครับ ใช่ป่าวะ เอ อาร์ ป่ะ น่าใช่มั้งแบบปัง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 นะครับก็ดีเหมือนกันแล้วก็เจ็บดีด้วยอ๋ออีกอย่างคือของ Aruni เนี่ยเขาจะมีเป็นแถม ACOG มาให้ด้วยนะครับก็ดีเหมือนกันที่อ่า Defender เนี่ยมี ACOG ใช้กับเขาสักทีนะครับ ใครเดินเลยใครเดินลงมาหรือเปล่า เฮียสเลดเดินมาโคตรน่ากลัวเลยสัส
สวย
เอ้ยเลนฟอร์ดเหลือเหรอเสร็จกู ปิดเลยเลนฟอร์ดเหลือก็ปิดดิ เอ่อตรงนู้นออฟระวังไว้เพราะว่ามันเจาะที่เดียวแล้วก็แฮตอีกที่หนึ่ง
โอเค แต่มันน่าจะได้ได้ยินเสียงมือถือ
อยู่หัวเราเนี่ยแหละไม่ใช่อะไร
You're exposed.
มาดิคิ้วกวงเหรอ ถ้าไม่ลงแฮตก็อาจจะลงทางอื่นคิดว่านะ โอเค เพราะว่าผมให้คุณปักตรงแฮตไปแล้วไงไอ้บันไดแล้วไงเพราะว่ามีลวดอยู่ โอเคจะลงทางนี้ใช่ไหม
อืมข้างนี้
เชียร์แม่งมาบ่อยยังวะ
เสียงมาทางนี้มั้งเออ
ได้ได้ตี หัวกูก็เด่นซะด้วยนะผมดำด้วย
สิบวิใจเย็น
โซเฟียตาย
Op four, last stop standing.
สวย
โซเฟียป่ะไม่รู้
กูเอาอันนี้วางดัก หน้าไว้ตรงนี้เลยได้ไหม
Op four eliminated.
อ้าวต่อไปจะเป็นปืนพกกระบอกเดียวนะก็จะเป็น พี อาร์ บี เก้าสอง นะปืนของแคปิเตา คาเวล่าและก็ตัวอื่นๆนะครับที่จำได้ก็มีแค่นี้แหละก็มีปืนกระบอกเดียวนะครับมันไม่มีอีกแล้วอ่าในส่วนของ gadget เนี่ย gadget ที่สามจะมีเป็น Buff Wire แล้วก็จะเป็นอ่า Bulletproof Camera นะครับก็ เลือกใช้ได้ทั้งสองอันนะครับแต่ว่าผมแนะนำจะเป็น Bulletproof ดีกว่านะเพราะว่ามันมองโดยรอบได้ถ้าด่านไหนมีบันไดเยอะก็เอา Buff Wire มาแค่นั้นแหละเอาในส่วนของตัวละครอรุณีเนี่ยก่อนจะจบตัวละครเนี่ยผมจะพาดูตัวละครต่อจากอรุณีนะว่าจะเป็นตัวอะไรก็ไปดูพร้อมกันได้เลยอ้าวตัวละครต่อจากอรุณีเนี่ยจะมีชื่อว่า Forest นะครับก็ เดี๋ยวผมจะพามาดูในตอนหน้านะว่า Forest เนี่ยเขามีอุปกรณ์หรือว่าปืนอะไรกันบ้างก็รอดูพร้อมกันกับทุกคนในตอนหน้าพร้อมกันดีกว่าอ่ามาถึงช่วงสรุปตัวละครของอรุณีนะครับอรุณีเนี่ยเป็นตัวที่เป็น anti อ่า anti anti กับ anti gadget นะครับก็ ตัวสุริยะเกตเนี่ยมันสามารถกันได้ทั้งอุปกรณ์เคลี้ยงทั้งหมดแล้วก็ทำให้สามารถ ป้องกันการเข้าของตัวละครหลายๆตัวทุกตัวนั่นแหละแล้วก็ เอ่อมันจะ มีประโยชน์เพราะว่าเวลาเหลือศัตรูตัวท้ายๆเนี่ยมันจะลนนะครับแล้วก็จะวิ่งเข้ามาถ้า มันเหลือตัวท้ายแล้วเวลามันบีบก็เขาอาจจะวิ่งเข้ามาแบบชนสุริยะเกตเข้ามาเลยก็ได้แล้วก็จะเจ็บไปหน่อย ไม่หน่อยดิมันเออมันหน่อยเลยแหละอืมแค่นี้แหละ ก็ในส่วนการเล่นเนี่ยผมชอบเอาไปวิ่งข้างนอกนะเพราะว่ามันสนุกดีแต่ส่วนอื่นก็ไม่รู้นะว่าจะเล่นยังไงเพราะว่า อ่าอยู่ที่คนเล่นล้วนๆนะครับอยู่ที่คนดูเล่นนะว่าจะเล่นยังไงก็ผมบอกไม่ได้ตรงๆนะว่าจะเล่นยังไงเหมือนกัน ก็ก่อนจบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งหรือว่ากด donate มาเพื่อเป็นค่าขนมให้ผมด้วยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาเจอกับการสอนเล่น Forest ในตอนหน้านะว่าจะเป็นอะไรก็แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับบุยบุยบ๊ายบาย